เจริญสุขสวัสดีบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน สารธรรมวันนี้ คนเราเกิดมา ล้วนล้มหายตายจากกันเป็นเรื่องของธรรมดา เพราะฉะนั้นความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาในการดำรงชีวิตอยู่ เป็นอย่างไร คนเราเกิดมา จะต้องทำอย่างไร สารธรรมวันนี้ญาติโยมถามเข้ามา พระอาจารย์ตายแล้วไปไหน ตายแล้วไปไหน เพราะฉะนั้นคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตสำหรับญาติโยมทุกคนทุกท่าน เราตายแล้วไปไหน ติดตามรับชมรับฟังสาระธรรมดีๆ ผ่านช่อง YouTube ไปพร้อมๆกัน เจริญสุขสวัสดีญาติโยมทุกคนทุกท่าน มีคุณโยมถามว่าพระอาจารย์ตายแล้วไปไหน ก่อนอื่นเลยคุณโยมอาตมาภาพมักจะถามคุณโยมว่าคุณโยม โยมตายแล้วโยมอยากไปไหน ก็นั่นน่ะสิเจ้าครับพระอาจารย์ แล้วโยมตายแล้วโยมจะไปไหน แต่โยมอยากไปสวรรค์ ถ้าโยมอยากไปสวรรค์โยมต้อง มีหลักประกันว่าโยมจะได้ไปสวรรค์เอาแล้วหลักประกันอะไรเจ้าคะ นะ หลักประกัน ความมั่นคงของภพหน้า เพราะฉะนั้นมาฟังพร้อมๆกันคุณโยม ว่าหลักประกันที่เราจะยืนยันว่าเรา จะไม่ลงอบายภูมิหรือเราจะไปสู่สุคติ จะทำอย่างไร มนุษย์เราโยมหลังจากที่หมดบุญ คนเราเกิดมาเมื่อหมดบุญเนี่ยหรือว่าสิ้นลมหายใจของเราแล้วเนี่ย ร่างของเรานี่ก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติคุณโยม นะกลับคืนสู่สภาวะเดิมก็คือจะกลายเป็นธาตุดินน้ำลมไฟนั่นเอง ส่วนใจ ที่เป็นตัวของเราจริงๆเนี่ยคุณโยมนะ ไม่ได้ตายนะโยมนะ ใจของเราในตัวจริงๆเนี่ยไม่ได้ตาย ในใจนั้นมีทั้งบุญและบาปคุณโยม โยมฟังไว้นะใจของเรานั้นมีทั้งบุญและบาปนะพอใจของเรานี้เนี่ยออกจากร่างคุณโยมใจของเราออกจากร่างเขาจะพาเราไปหาที่เกิดใหม่ เอาบุญบาปมันพาเราไปได้ด้วยเหรอ ได้สิโยมนะเราจึงต้องตามบุญและบาปที่เราได้เคยทำเอาไว้ในครั้งที่เรามีลมหายใจอยู่ ส่วนจะไปไหนคุณโยมวันนี้อาตมาภาพจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ 1. ไปเกิดเป็นสัตว์นรก 2. เกิดได้เป็นเปรต 3. อสุรกาย 4. สัตว์เดรัจฉาน 5. มนุษย์ 6. สวรรค์ 7. พรหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตราบใดที่เรา ยังต้องวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารอยู่คุณโยม ทางที่ไปทั้งหมด7ทางนี้ นะ ไม่รวมทางสุดท้ายคือนิพพานคุณโยมนะ เพราะตรงนั้นเนี่ยถือว่าสูงเพราะฉะนั้นฟังแบบชาวบ้านกันวันนี้ก็แล้วกัน เหตุที่ทำให้เราเนี่ย ตายไปแล้วไปเป็นสัตว์นรกเพราะว่าอะไรโยม โยมตั้งใจดูนะว่าโยมจะพอมีเหตุเหล่านี้ไหมที่จะไปเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายหรือว่าสัตว์เดรัจฉาน บุคคลที่ จะต้องลงไปสู่นรก เพราะกระทำผิดศีลห้าโยม มีความโกรธ เป็นพื้นฐาน 2. บุคคลจะไปเกิดเป็นเปรต บุคคลจะไปเกิดเป็นเปรตนี่ก็เพราะว่าสมัยที่เป็นมนุษย์นั้นโยมได้กระทำผิดศีลข้อ5และเพราะความโลภนั่นเอง คือความไม่รู้จักพอ 3. เกิดไปเป็นอสุรกาย อสุรกายคุณโยมก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยทำผิดศีลห้า เพราะความกลัว ความกลัวทำให้เกิดไปเป็นอสุรกาย 4. ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เลื้อยคลานหมูหมากาไก่วัวควายช้างม้า เยอะแยะคุณโยม แมงงองแงงลูกยงลูกยุงลูกออดลูกเขียดลูกกบลูกอึ่งลูกอ่างเยอะแยะคุณโยม ใส่โดงใส่เดือนอยู่ตามดินก็เยอะแยะ เพราะฉะนั้นเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ก็เพราะว่าสมัยที่ยังครั้งที่เป็นมนุษย์อยู่เนี่ย คุณโยมได้ทำผิดศีลห้าบุคคลเหล่านั้นทำผิดศีลห้าเพราะความหลง เห็นผิดเป็นชอบ และห้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เนี่ยยังสามารถที่จะรักษาศีล ห้าข้อได้อย่างเป็นปกติ เพราะฉะนั้นก็เพราะว่าการทำทานเนี่ย และการภาวนาเนี่ย ที่แตกต่างกันการรักษาศีลที่แตกต่างกันจึงทำให้คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ แตกต่างกัน บ้างเกิดมารวยเพราะมันให้ทานในครั้งก่อน ชาติปัจจุบันจึงได้รับผลของกรรมดีนั้น บ้างไม่เคยให้ทานเลยผลของกรรมชั่ว จึงให้ผลเพราะไม่มีกรรมดีจึงทำให้อดอดอยากอยากหามื้อกินมื้อ จึงไม่มีกับเขาไม่ร่ำไม่รวยซื้อหวยก็ไม่ถูก คนเกิดมาหน้าตาดีก็เพราะว่าเขาหมั่น รักษาศีล และเจริญจิตภาวนามันทำสมาธิจิตใจจะปลอดโปร่ง จะมีปัญญาในการแก้ไขปัญหาของชีวิตที่ถาโถมเข้ามา อีกทั้ง ทำให้สามารถมีปัญญาในการที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นโยมคนเราเนี่ย ถ้าเรารักษาศีลข้อ5ได้อย่างเป็นปกติ ไม่ด่างพร้อย ส่วนมีความแตกต่างนั่นก็คือเพราะกรรมอย่างที่บอกคุณโยม ส่วนข้อที่6โยมเกิดไปเป็นเทวดา ผลบุญอะไรที่ทำให้เราเกิดไปเป็นเทวดาคุณโยม บนสวรรค์ทั้ง6ชั้นเนี่ยบนสวรรค์ทั้ง6ชั้นคุณโยมสมัยที่เป็นมนุษย์ของเราเนี่ยจากที่เรารักษาศีล5แล้วยังมีเขาเรียกว่าเทวธรรมด้วยโยม เทวธรรมคือหิริโอตปะคุณโยมนะกล่าวคือความละอายและเกรงกลัวต่อการทำบาป หิริคือความ ละอายใจโอตปะคือความเกรงกลัว เกรงกลัวต่อผลที่เราจะได้รับละอายใจต่อความชั่วจึงไม่กล้าทำ เพราะฉะนั้นส่วนที่มีความแตกต่างหรือละเอียดปราณีตก็เพราะผลของทานและการเจริญจิตภาวนานั่นเองของเหล่าเทวดา 7ไปเกิดเป็นพรหมคุณโยม ไปเกิดเป็นพรหมสมัยที่เป็นมนุษย์เนี่ยนอกจากจะมีศีล5แล้วก็ยังมีการปฏิบัติศีล8ด้วยคุณโยม นอกจากจะมีการเจริญจิตภาวนาก็ดีจนเกิดเป็นฌาน 1-4 คุณโยมก็จะไปเกิดเป็นรูปพรหม16 ชั้น แต่ถ้าญาติโยมสามารถที่จะทำฌานเนี่ย ให้มันละเอียดขึ้นไปได้อีกเนี่ย นะ โยมจะเป็นอรูปฌานได้ นะก็คือเป็นอรูปฌานก็จะไปเกิดเป็นอรูปพรหม4 ชั้น และเมื่อโยมปฏิบัติ วิปัสสนาภาวนาโยมจึงจะไปสู่นิพพานไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกคุณโยม เพราะฉะนั้นโยม ซึ่งทั้งหมด7ทางสำหรับวัฏสงสารนี้ที่เราต้องเวียนว่ายตายเกิดมาเจอกับความทุกข์ยากลำบากหนักหนา เป็นทางของมนุษย์ หลังจากที่หมดลมหายใจไป หรือหมดบุญแล้วคุณโยม นี่ก็คือการเวียนว่ายตายเกิดคุณโยมสลับกันไปสลับกันมาขึ้นขึ้นลงลงต่ำต่ำสูงสูงลุ่มลุ่มดอนดอน ตามกรรมดีและกรรมชั่วที่ให้ผลโยม ซึ่งทั้ง7ทางนี้เนี่ย พระพุทธองค์ ท่านสอนให้เราพ้นทุกข์ อย่าไปติดสุขโยม นะ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็คือท่านให้เราไปไหนโยมไปนิพพาน ด้วยสมถภาวนา จนขึ้นสู่วิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาคือการทำจิตใจของเราให้สงบวิปัสสนาภาวนาคือการ ภาวนาจนเกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงคุณโยม หรือไปด้วยสมาธิและปัญญานั่นเอง ถ้าญาติโยมท่านใดอบรมศีลสมาธิปัญญาด้วยพละธรรม5ประการคุณโยม จนสามารถที่จะบริบูรณ์สมบูรณ์ผู้นั้นก็จะสามารถที่จะ ตาม พ่อของเราก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่พระนิพพานได้ในที่สุด เราจึงจะเห็นว่าครูบาอาจารย์สายปฏิบัติ นั่นแหละโยมนะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศีลไม่ด่างไม่พร้อยและภาวนา วิปัสสนาภาวนาไม่ขาดโยม จึงจะทำให้ท่านไปสู่พระนิพพานไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแบบพวกเรานี้อีก ก็คือหมดเชื้อโยมหมดเชื้อที่จะพาไปเกิดอีกตลอดอนันตกาลคุณโยม นะ เพราะฉะนั้นญาติโยมพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย โยมอยากไปทางไหนก็เลือกเอานะคุณโยมนะตอนที่ มีบุญมีลมหายใจอยู่ นะตอนที่เรามีลมหายใจอยู่เราสามารถที่จะเลือกได้ที่จะไปไหนแต่เมื่อไหร่ที่โยมหมดลมหายใจไปแล้วหมดบุญแล้วคุณโยมญาติโยมจะไม่มีสิทธิ์เลือกใดๆทั้งสิ้น และโยมจะต้องไปตามบุญและบาปที่โยมได้กระทำเอาไว้ มีโอกาสเลือกซะตอนนี้ตอนที่มีลมหายใจอยู่คุณโยมนี่คือการทำบุญให้มากๆละชั่วประพฤติชอบประกอบดี หมั่นรักษาศีล เจริญสมาธิให้มากๆคุณโยม เพราะฉะนั้นโยมเวลาเราเกิด ก็ไม่ได้เอาอะไรมาใช่ไหมโยม เพราะฉะนั้นเวลาตายไปเนี่ย เราก็ไม่ได้เอาอะไรไปเลยแม้แต่สักชิ้นเดียว สมบัติพัสถานบ้านเรือนบ้านช่องรถราบ้านเรือน คือสิ่งที่ผ่านมาเพื่อที่จะผ่านไปทั้งสิ้นคุณโยม แล้วโยมจะหวงอะไรไปอีกเล่า แล้วจะมาเสียดายอะไรล่ะ โยมเกิดมาไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองโยมไม่ได้กำแบงค์พันหรือว่าแม้แต่เหรียญบาทมา โยมมาหาในชาตินี้และเมื่อโยมตายไปโยมก็ต้องแบมือแม้แต่เขาเอาน้ำเทลงในมือโยมโยมยังไม่สามารถเอาน้ำไปได้สักหยดเลย เขายังอุตส่าห์เอาเหรียญยัดใส่ในปากของโยมไว้ อมเอาไว้ พอเผาไปเสร็จเอาไปได้สักเหรียญไหมโยมไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นโยมการให้ทานเพื่อสละ นั่นคือบารมีอันยิ่งคุณโยม ไม่ได้ให้เพื่อทวงบุญคุณ ให้แล้วไม่เสียดายในภายหลัง การสละเป็นรสชาติ อันประเสริฐของการให้ทานคุณโยม นะการเสียสละการสละของเป็นรสชาติอันประเสริฐของการให้ทาน ผู้ใดที่ยินดีในการให้ทานย่อมยินดีในรสชาติของการเสียสละ นะยินดีในการให้ยินดีในการสละเต็มใจ อิ่มบริบูรณ์แล้ว ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดอื่นนะเพราะฉะนั้นญาติโยม บางคนบอกโอ้โหไปใส่บาตรขอให้ถูกหวย3ตัวตรงเถิดเนี่ยถือว่าเขาเรียกว่าทำบุญสนองกิเลสคุณโยม เมื่อถึงเวลาเมื่อบุญถึง โยมจะหยิบจะจับมันก็จะถูกเอง ไม่ต้องไปเร่งรีบคุณโยมเพราะฉะนั้นมันสั่งสมเอาไว้เยอะๆบุญกุศลคุณโยม เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านผู้มีปัญญานะย่อมพยายามฝึกตน ให้แกล้วกล้าคือให้แกล้วกล้าในทานได้ให้พอแล้วไม่ต้องการ สิ่งใดอีกนะไม่ต้องการแม้แต่คำขอบคุณ ปรารถนาที่จะสร้างบารมีให้เต็มรอบคุณโยม ในพระไตรปิฎกฉบับจุฬาเล่มที่15ข้อ26หน้า73เทวดาถามว่าโลกหมายถึงสัตว์โลกเนี่ย ถูกอะไรนำไปอะไรผลักไสไป อะไรเล่าเป็นธรรมอย่างหนึ่ง ที่โลกทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสตอบว่า โลกถูกจิตนำไป ถูกจิตผลักไสไป จิตเป็นธรรมอย่างหนึ่งที่โลกทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจ ถ้าจิตจะยิ่งใหญ่ถึงจิตจะยิ่งใหญ่นำไปนำหรือผลักไสให้เราเนี่ยจะคิดจะทำจะพูดอะไรก็ได้ แต่จิตก็พร้อมที่จะถูกควบคุมด้วยสติอันมั่นคงคุณโยม ที่ฝึกได้ด้วย ระลึกได้บ่อยๆคืออะไรโยมก็คือรู้ตัวในขณะปัจจุบันนั่นเองรู้ตัวณปัจจุบันขณะ บ่อยๆขยันขยันทำบ่อยๆโยมอย่าลืมว่าจริงๆแล้วนี่จิตทำหน้าที่รับรู้สิ่งที่ตาเห็นจิตรับรู้หูที่ได้ยินจิตรับรู้จมูกที่ได้กลิ่นจิตรับรู้ลิ้นที่ลิ้มรสจิตรับรู้กายที่สัมผัสและใจรับรู้ รู้ก็แค่รู้ รู้ให้ได้โยม ใจจะได้รับการควบคุมดูแลรักษาแล้วทิ้งคิดใจเป็นอิสระ แล้วก็ทิ้งโยม คิดใจเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นโยมถ้า เราใช้ชีวิตของเราด้วยความประมาทลำบากคนโยม เพราะฉะนั้นโยมบางคนเนี่ยพอบอกโอ้โหตกทุกข์ได้ยาก แม่จะทำอย่างไรดีไปหาพระโยม ไปทำอะไรไปสะเดาะเคราะห์ บ้างก็มีโยมสะเดาะเคราะห์ให้โยมก็มีทุกวันนี้นะ สะเดาะเคราะห์ตัวเองยังไม่ได้เลยจะไปสะเดาะเคราะห์คนอื่นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นสะเดาะเคราะห์แก้กรรมอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้นคุณโยม กรรมน่ะมันคือการกระทำทั้งทางกายวาจาใจนะคุณโยมนะ แม้จะแก้กรรมอย่างไรหากไม่แก้ที่การกระทำที่เราได้กระทำแล้วไซยากที่จะได้เสวยความสุขความเจริญคุณโยม หากยังเป็นผู้ที่เบียดเบียนคนอื่นนะทำความเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจให้แก่ตนเองและเหล่าสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เป็นนิจ โยมอย่าได้หาชีวิตที่มีความสงบสุขโยม การกระทำอันใดที่ดีและไม่ดี ที่ได้กระทำแล้วย่อมส่งผล รับรองอยู่เสมอคุณโยม เมื่อทำทานก็ควรมีศีลประจำใจนะคุณโยมนะควรมีศีลประจำใจของเราเมื่อผลไม่ดีสิ่งที่ตัวเองเสวย ให้พิจารณาดูโยมว่าสิ่งที่ เป็นอยู่นั้นมันทุกข์ร้อนปานใด ควรหรือที่จะกระทำเหตุนั้นต่อไป หรือเลือกสร้างเหตุใหม่ๆที่ถูกต้อง และดีพร้อม เพราะฉะนั้นคุณโยมเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะไปไหน ตายแล้วไปไหนไม่ต้องถามโยมถามใจของตัวเองก่อนว่าโยม ทำดีมากแค่ไหน ถ้าโยมทำดีมากแล้ว โยมไม่ต้องกลัวโยมย่อมไปสู่สุคติแน่นอน แต่ถ้าโยมถามตัวเองว่ากูทำดีหรือยัง เรายังไม่ได้ทำความดีอะไรเลยเรายังเบียดเบียนสัตว์เรายังเล่นการพนันเรายังฉ้อโกงเรายังพูดโกหกดื่มสุรามีอะไร เราจะเอาอะไรมาดีคุณโยม ชีวิตเป็นของเรา ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ถือเป็นบุญกุศลและคุณโยมเพราะฉะนั้นชีวิต ไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้แต่เราเลือกที่จะทำสิ่งดีๆได้ และ สิ่งดีๆในวันนี้นั่นคือ ผลที่เราจะได้รับใน ภพหน้า ขอเจริญพร